สวัสดีครับ มื้อเช้านี้นะครับ ก็เป็นเมนูหมูสามชั้นทอดนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ แล้วก็ แกงเนื้อนะครับ เป็นแกงใต้นะครับ ใส่สะตอนะครับ ถูกใจร้านนี้มากนะครับ ก็ซื้อมาทานประจำนะครับ รสชาติอร่อย แล้วก็กะเพราเครื่องในไก่นะครับ อันนี้ก็รสชาติอร่อย พริกแห้ง สีสันน่าทานนะครับ เราก็เริ่มจากตักกะเพราเครื่องในไก่ก่อนนะครับ ราดข้าวนะครับ ประมาณ 3 ช้อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็หมูใส่นะครับ หมูทอด แล้วก็ตักแกงเนื้อนะครับ ใส่ราดข้าวลงไปนะครับ ราดน้ำเยอะๆ นะครับ อร่อยนะครับ เจ้านี้ แล้วก็หมูผัดเทริยากินะครับ อันนี้เยี่ยงของลูกทานนะครับ ราดน้ำนิดๆ นะครับ นี่ผัดเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ